สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับและนี่คือรายการกฎหมายน่ารู้ครับ Law Around ทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเจอกันสองวันคุณผู้ชมวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับติดตามเรื่องราวของข้อกฎหมายนะฮะแล้วก็รวมไปถึงประเด็นอะไรที่พูดถึงในสังคมนะครับเป็นเรื่องราวแบบดราม่าหรือจะเป็นเรื่องราวที่โอ้โหพูดขึ้นมาแล้วหรือมีใครคอมเมนต์มาบอกเรานะครับเราก็จะเอาเรื่องนั้นนี่แหละหยิบยกประเด็นมาพูดคุยกันแล้วก็เอาเรื่องข้อกฎหมายเข้าไปสอดแทรกกันคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าตอนนี้สองวันติดตาม live premiere ด้วยเช่นเดียวกันครับใน YouTube ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากด้วยแล้วกันครับทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนั่นคือ Facebook Fanpage แล้วก็รวมไปถึง YouTube Channel ของ Police ที วี นะครับ Facebook Fanpage ของเรามีสอง Fanpage นะครับนั่นคือกฎหมายน่ารู้แล้วก็รวมไปถึงแฟนเพจของ Police ที วี พิมพ์คำว่า Police ที วี ก็ได้หรือว่าสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้คุณผู้ชมอาจจะแปลกตาไปหน่อยนะฮะบรรยากาศของเราเปลี่ยนแปลงไปคุณผู้ชมครับกฎหมายน่ารู้เริ่มต้นน่าจะเป็นสิ้นเดือนนะฮะมีนาคมเข้าสู่เมษายนอากาศหน้าร้อนๆแบบนี้คุณผู้ชมครับก็ให้มีความสบายขึ้นนะแล้วก็เรียกได้ว่าอ่าคุณผู้ชมดูข้อกฎหมายก็น่าจะสบายตากับเรื่องของบรรยากาศของเราด้วยเช่นเดียวกันแต่วันนี้หัวข้อไม่น่าจะสบายครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเอาจริงๆผมมีการรายงานข่าวในช่อง Police ที วี เจอเรื่องของลักวิ่งชิงปล้นบ่อยมากมีทั้งแบบว่าเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะทำทีเป็นการถามทางปรากฏว่าหลังจากนั้นครับคนร้ายก็กระชากสร้อยคอทองคำไปถึงขนาดบุกเข้าไปปล้นในร้านทองคำก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ล่าสุดครับเป็นที่พูดถึงกันออกจะเป็นแนวมีมๆกันหน่อยคุณผู้ชมครับตลกกันหน่อยฮะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนหนึ่งเขาสวมหน้ากากเป็นหน้ากากผีในเรื่องแบบ Scary Movie ทั่วไปนี่แหละคุณผู้ชมใครเห็นหน้าอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะแล้วก็ใครเห็นตรงนี้ปุ๊บจะรู้ทันทีเลยว่าหนังเรื่องอะไรเขาสวมหน้ากากครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมหลังจากนั้นตั้งใจจะไปปล้นร้านทองเขาดูลาดเลามาแล้วประมาณสามวันครับถึงสุดท้ายเนี่ยไปอยู่ในห้างเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามุดเข้าไปในร้านทองแต่ไม่ได้ทองกลับบ้านเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันและที่สำคัญนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายลักทรัพย์อะไรอย่างไรกันบ้างซึ่งแน่นอนผมยังคงอยู่กับแขกรับเชิญประจำรายการกฎหมายน่ารู้ครับอยู่กับพี่ตั้นครับพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมครับรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาครับ ท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ตั้นครับโอ้โหแต่งหน้าแต่งตามาเป็นแบบผีจริงๆผมนึกว่าผมจะต้องสวมหน้ากากมาด้วยแล้วเหมือนกันนะฮะ <laughs> จริงๆเขาบอกว่าอะไรนะ เมื่อก่อนนี่คือผีน่ากลัว แต่ผมว่าตอนนี้นี่คนน่ากลัวกว่าผี แล้วนี่คือคนสวมหน้ากากผีอีก น่ากลัวคูณสองครับพี่ตั้น
ครับ มัน มันมองแล้วเหมือนเรื่องขำนะ แต่ขำไม่ออกนะคือขำไม่ออก
ใช่ ขำไม่ออกสมมุติว่าเขาขโมยทองได้จริง ๆ อย่างเงี้ย
ใช่
เราจะไปตามจับกุมเขายังไง เพราะว่าเขาปิดหน้าปิดตาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือพฤติการของเขาเนี่ย เขาไปแอบอยู่ในห้องน้ำของห้างก่อน
ครับ
คือเข้าไปในรูปแบบหน้าปกตินี่แหละ หลังจากนั้นเขาก็สวมหน้ากากผีแล้วก็จนห้างปิดครับ แล้วก็มุดเข้าไปในห้างทองร้านร้านหนึ่งในห้างนี้ แต่ร้านเนี่ยเอาทองเนี่ยไปเก็บในเซฟ ทีนี้เขาจะเข้าไปเอาทอง ก็คือเอาไม่ได้ แล้วออกจากร้านไม่ได้ ตอนเช้ามาพนักงานของร้านเจอ เฮ้ย คนคนนี้เนี่ยอยู่ในร้าน ก็เลยปิดประตูร้านขังไม่ให้เขาออกครับ
ปิด
สุดท้ายก็คือโดนแจ้งข้อหาลักทรัพย์ สมมุติเลยครับพี่ท่าน ลักทรัพย์เนี่ยเขายังไม่ได้ทองคำไปอ่ะ โอ้ มันจะเป็นเจตนายังไงครับ
คือยัง ก็เอา เอาไล่ ไล่ฐานความผิดอื่นก่อนนะครับ
ครับ
การที่เข้าไปในที่ที่เขาห้ามเข้า
อืม
นะครับ และที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ อสังหาริมทรัพย์
ครับ
ของผู้อื่นนะครับ
อืม
ก็คือมีความผิดฐานบุกรุกแน่ๆ
อ่าบุกรุกโดนไปแล้วหนึ่งเออ
ครับครับ โดนไปแล้วหนึ่ง สองเนี่ย น่าจะต้องมีการทำลาย
ครับ
ทำลายทรัพย์สินหรือสิ่งที่
อา
กีดปิดกั้นน่ะ
สมมุติว่าพังประตูเข้าไป
อาทางประตูหรือ หรือหน้าต่างหรืออะไรก็ต้องมีเจาะ
อืม
เจาะเข้าไปแหละ
ครับ
ว่าทำให้เสียทรัพย์
อืม
นะครับ
สอง <laughs>
สอง สามเนี่ย ถ้ามีพยานหลักฐานยืนยันว่ามีการจับทรัพย์
อืม
อาจจะไม่ใช่ทองนะบางทีอาจจะเป็นอย่างอื่นที่อยู่ในร้านเนี่ย
อืม ครับ
มีเจตนาจะเอาไป
อืม
นะครับ ไม่ใช่ทองเราอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่วางอยู่ในร้านนะครับและหยิบเคลื่อนที่ก็เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ชนิดนั้นแต่คงทองคงไม่ใช่
ครับ อืม อื ม
ทองเนี่ยเจตนาเดิมเนี่ย แต่ถามว่าจะมี มีความผิดฐานพยายามลักทองหรือเปล่า
อือ ๆ ๆ ๆ
ถ้าดูพฤติการแล้วเขาเรียกว่าขั้นตอนการกระทำเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นลงมือ
ครับ อืม
อาจจะไม่มีความผิดฐานเรื่องพยายามลักทอง
อื
ครับ
ม ก็อาจจะเป็นแบบสมมุติอาจจะจับแบบจับประตู จับแบบลูกบิด หรือสมมุติว่าจับโต๊ะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
พยายามที่จะแบบเอาไป เขาอาจจะแจ้งข้อหาลักทรัพย์ตรงนี้ได้
อาอาจจะมีเจตนาลักอย่างอื่นถ้าใน
อา
ในไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นทองอย่างเดียวอย่างอื่นอาจจะมี
อืมเพราะว่ามาแล้วไม่เจอทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อา ประเด็นนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับ แต่ทีนี้ปุ๊บพี่ตั้นครับ คือเขาเนี่ยพกอาวุธมีดเข้าไปด้วย คือตั้งใจแหละตอนแรกสมมุติเขาอาจจะเจอรปภ. หรือเขาอาจจะเจอใคร เขาอาจจะมีการแบบป้องกันตัว หรืออาจจะเอาไปข่มขู่
ครับ
สมมุติว่าในกรณีนี้เนี่ยเขาพกอาวุธมีดไปแต่เป็นมีดปลอมพี่ตั้นครับเขาจะแบบว่ามีกรณีแบบว่าปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธไหมครับ?
ครับ ครับ ก็ เอ่อ เอาอาวุธมีดไปเนี่ย แสดงว่ามีการเตรียมการ
อืม
เตรียมการมาก่อนที่จะกระทำความผิดแล้ว
ครับ
แล้วก็ ถึงแม้มีดอันนั้นจะเป็นมีดปลอมแต่คุณได้เอามาใช้อย่างอาวุธ
ครับ อืม อื
ก็ถือว่าเป็นอาวุธ
ม
ก็จะมีความผิดฐานพกพาอาวุธ
อื
ไปในที่
ม
สาธารณะด้วย
ครับ ต่อให้จะเป็นมีดปลอม หรือปืนปลอม หรืออะไรใด
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ๆ ก็แล้วแต่ เพราะผมเห็นในหนังบ่อยมากเลยนะ หรือว่าในแบบในคลิปที่เขาเอามาแชร์กัน ส่วนใหญ่ก็แบบใช้ปืนปลอม อะไรอย่างเงี้ย มาขู่ในการปล้นธนาคารบ้างอะไรบ้าง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็โดนเหมือนกัน นั่นคือข้อหาปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธ
อันนี้เขาอาจจะไม่ถึงขั้นปล้น เพราะว่าคนเดียว
อืม
กระทำคนเดียวก็
ครับ
ถ้ามีเจตนาที่จะใช้อาวุธมีดในการกระทำความผิด
อืม
เกี่ยวกับทรัพย์ด้วยก็อาจจะเรื่องของชิงทรัพย์ไป
อ
ครับ
ืมทีนี้ประเด็นต่อไปครับพี่ตั้นครับ ในกรณีที่สมมุติเขาวางแผนไว้แล้ว เพราะอย่างชายคนดังกล่าวเนี่ย เหมือนเขาบอกว่าเขาดูลาดเลามา สาม วันครับพี่ตั้น
ครับ
ถือว่าอย่างงี้ก็คือเป็นการวางแผนที่จะปล้นทรัพย์อยู่แล้วใช่ไหมครับ?
ก็ ก็เป็นการวางแผนจริงๆอ่ะเจตนาเขาก็คือเจตนาลัก
อืม
อาวุธมีดเนี่ยเอามาเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินอาจจะขู่บังคับได้
ครับ อืม
นะครับ อาจจะเป็นแผนสอง
ครับ
นะครับ แผนหนึ่งคือเจตนาลักทรัพย์ เพราะเขารอจนห้างปิดไง
อืม อืมใช่
เจตนาคือเขาไม่ คือคนที่มีเจตนาลักทรัพย์
ครับ
ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์เนี่ย พฤติการเขาจะแตกต่างกันนะ
อืม
คนที่มีเจตนาลักทรัพย์เนี่ย คนกลุ่มนี้โดยทั่วไปจะกลัวเจ้าทรัพย์
ครับ อืม
เขาเรียกว่าพื้นฐานจิตใจนะกลัวเจ้าทรัพย์ไม่อยากให้เจ้าทรัพย์รู้
ใช่ ก็ต้องมาแอบอืม
เลยต้องมาแอบ
ใช่
แต่ถ้าคนที่เจตนาชิงทรัพย์เนี่ย
ครับ
คนกลุ่มนี้ก็คือเจตนาลักทรัพย์เหมือนกัน แต่ไม่กลัวเจ้าทรัพย์
อืม อืม
พร้อมสู้อ่ะเจอเจ้าทรัพย์เมื่อไหร่สู้ได้อ่ะ
อืม
อันนี้ชิงทรัพย์
ผมขอเจอแบบแรกดีกว่าครับ <chuckles> อืม อยากแบบปลอดภัย อะไรอย่างเงี้ย เอาไปเลย <chuckles>
แต่แต่ที่หนักสุดคือปล้นทรัพย์ กลัวเจ้าทรัพย์
เออ ครับ
ไม่กลัวเจ้าทรัพย์แล้วก็เอาคนไปเยอะด้วย
อืม อืม
อันนี้คือปล้นทรัพย์
ก็วางพงวางแผนเอาไว้ แต่ทีนี้อย่างที่บอกครับพี่ตั้นครับ
ใช่
เขามีการวางแผน คือเขาอาจจะแบบว่า อะ เจ้าพนักงานเนี่ยสอบสวนเข้าไป เขาก็เลยบอกว่าเปิดปากพูดมาว่าเนี่ย สาม วันในการวางแผนไว้แล้ว อย่างงี้ข้อหาเขาจะโดนหนักขึ้นไหมครับ คือวางแผนไว้ก่อน
ไม่ ไม่ ไม่หนักขึ้นครับก็คือความผิดเจตนาอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
การที่เตรียมการสามวันแสดงว่ามีเจตนา
อืม
ชัวร์เลย เจตนาคือลักทรัพย์ชัวร์
ครับ
อันนี้เป็น เป็นหลักฐานอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
ครับ
ทีนี้ไปกรณีอื่น ๆ บ้างครับ สมมุติว่าในกรณีที่นั่นแหละครับ เขาตั้งใจจะเข้าไปปล้นร้านทอง แต่ว่ารอบนี้เขาไม่ได้ไปคนเดียวครับ ก็อาจจะแบบมีเพื่อนมา สอง คน คือคนขับรถเตรียม
ครับ
อืม พาหนีแล้วก็พามาส่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งคือดูลาดเลา อะ ทำ สาม คน คนที่พามาส่ง คนที่ดูลาดเลา มีความผิดฐานลักทรัพย์เท่ากันไหมครับ?
อ่า ถ้าเกิดว่าคนที่มาดูลาดเราเนี่ย
ครับ
อยู่ในระยะที่ช่วยเหลือได้ทันที ถ้ามีเหตุฉุกเฉินกับคนคนนี้
อืม
เป็นตัวการร่วมได้
อื
แต่ถ้าอยู่ระยะห่าง
ม
ถ้ามีเหตุฉุกเฉินเนี่ย
อือ ๆ ๆ ๆ
โดนจับโดนอะไรช่วยมาช่วยไม่ทัน
ครับ
อันนี้ไม่ถึงขั้นเป็นตัวการร่วม
อื
อาจเป็นผู้สนับสนุน
ม อ๋อ ใช้คำว่าผู้สนับสนุนแทนอ๋อ
ใช่ใช่
ต้องดูระยะเหมือนกัน
ต้องดู ต้องดูพฤติการ
อุ๊ย นั้นผมว่าใครแบบโจรฟังคลิปเราต่อจากนี้นี่คือแบบว่าขอแบบอยู่ระยะห่างหน่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่
เอาตัวรอดไปก่อน
ก็คือเอาตัวรอดก่อนอย่างนี้เป็นผู้สนับสนุนให้ความช่วยเหลือ
เออ อื ม นั้นวางแผนกันดีๆนะฮะ ถ้าจะไปปล้นทรัพย์เนี่ยคุณผู้ชมครับ
<chuckles>
เพราะว่าข้อหาเนี่ยมันก็จะหนักเบาไม่เท่ากันนะครับ ก็จะมีทั้งตัวการร่วมแล้วก็ผู้สนับสนุนที่ข้อกฎหมายแตกต่างกัน
ครับ ใช่ครับ
อย่างผู้สนับสนุนเนี่ยโทษมันแรงไหมครับพี่ตั้นครับ
ผู้สนับสนุนเนี่ยก็จะรับโทษ หนึ่งในสาม
อืม
ครับ ก็จะเบากว่าผู้ตัวการน่ะ
อื
ตัวการนี่ก็รับเต็มๆไป
ม ครับ ทีนี้อะมาถึงกรณีที่สมมติเขาพกมีดไป แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยอาจจะมีรปภ.หรือพนักงานห้างเนี่ยต้องเฝ้าเวรอยู่พอดี แล้วเขาก็อาจจะทำให้นั่นแหละครับ มีการขัดขืนกันเกิดขึ้น แล้วก็ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ผมถามในกรณีของนายจ้างก่อน จริงๆนายจ้างเนี่ยต้องรับผิดชอบดูแลค่าชดเชยค่าเสียหายให้กับพนักงานด้วยไหมฮะ
อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดว่า เอ่อ การบาดเจ็บหรือการปฏิบัติหน้าที่นั้นอยู่ในการที่จ้างอ่ะ
ครับ
ก็เป็นความรับผิดชอบของนายจ้างทั้งหมดเลยนะครับโดยทั้งค่าชดเชย
อืม
ค่ารักษา
ครับ
ค่าป่วยการ ค่าต้องหยุดงานอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม ครับ
ก็ถือว่านายจ้างต้องรับผิดชอบครับ
ผมขึ้นตำแหน่งให้เลย โอ้โห นี่รักแบบองค์กรนะฮะ โอ้โหยอมแลกชีวิต
<chuckles>
เห็นหลายคดีนะพี่ตั้นครับ ที่แบบว่าด้วยความที่ใจรักจริงๆ คุณผู้ชมพนักงานห้างหรือรปภ.เนี่ยเขาก็สู้กับโจรเต็มที่นะ บางคนถ้าเป็นผมเองเนี่ย ผมอาจจะรักตัวกลัวตายหนีไปก่อนแล้วแต่บางคนเขาก็รักหน้าที่นั้น
ใช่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 
แต่ทีนี้ปุ๊บคนร้ายล่ะครับ ทำให้เขาแบบบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอย่างเงี้ย
คนร้ายนี่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
อืม
คือคุณไปทำละเมิดเขานี่เราไม่เราไม่มองเรื่องอาญานะอาญาก็ผิดอะไรก็ผิดไป
อืม ครับ
แต่เรามองเรื่องแพ่งเรื่องแพ่งคุณไปทำละเมิดให้เขาบาดเจ็บให้เขาเสียชีวิต
อืม
คุณก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายจากการที่ละเมิดนี่แหละ
อืม
ผู้เสียหายสามารถมาฟ้องเรียกเอาจาก เอ่อ ทรัพย์สินของคนร้ายได้ถึงแม้คนร้ายจะติดคุกอยู่
อืม
ถ้ามีทรัพย์สินเท่าไหร่ก็สามารถยึดขายทอดตลาดได้หมด
อื
ครับ
ม ก็ถือว่าเป็นกฎหมายไทยที่วันนี้ยังคงยืนยันว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะฮะเออ
ดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วบางคนบอกกฎหมายไทยอ่อนแอคุณผู้ชม ถ้าเกิดพูดกันตามตรง หรือดูกันลึกๆจริงๆ มันก็ถือว่าเข้มข้นพอสมควรเหมือนกันคุณผู้ชมครับ ทีนี้ครับพี่ตั้นเราย้อนกลับไปเรื่องของผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ที่ตัวเป็นตัวการร่วม
ครับ
สมมุติว่าเจ้าของร้านไม่ใช่เจ้าของร้านสิพนักงานร้านทองเนี่ย
ครับ
วางแผนร่วมกันอ่ากับผู้ก่อเหตุบ้างที่ไม่ใช่แบบว่าคนนอกนะครับ
ครับ ครับ
พนักงานเนี่ยข้อหาก็คือเป็นตัวการร่วมหรือเป็นแค่ผู้สนับสนุนครับ
ต้องดูว่าขณะการทำความผิดเขาอยู่ในที่เกิดเหตุไหม
อื
ถ้าเกิดว่าเขาเพียงแต่ให้ช่องให้ข้อมูลนัดหมาย
ม อืมๆๆ ครับ
เวลาที่สะดวก อันนี้และตัวเองไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะ
อืมๆๆ ครับ
ก็เป็นผู้สนับสนุน
อ๋อก็เป็นแบบนั้นไป
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่เกิดเหตุและเป็นคนเปิดประตูให้ด้วยก็เรียบร้อยครับเป็นตัวการเรา
อาๆประตูให้เลย ก็เป็นตัวการร่วมอืม
อันนี้ก็จะมีความผิดฐานลักทรัพย์นายจ้างด้วยเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม อื
แต่ว่าไอ้คนที่เป็นตัวการจริงๆอ่ะที่เข้ามาไม่โดนข้อหาลักทรัพย์นายจ้างนะ
ม
แต่ไอ้ลูกจ้างเนี่ยโดนข้อหาลักทรัพย์นายจ้างร่วมกันด้วย
อืม อา นี่เห็นไหมคุณผู้ชม ยืนยันอีกแล้วว่าข้อกฎหมายมันเนี่ยมันครอบคลุมแล้วมันก็มาเยอะมากจริงๆนะฮะทีนี้เรานำเสนอเรื่องของการลักทรัพย์กันไปบางคนบอกว่าไอ้ข้อนี้สำคัญมากคุณผู้ชมอัดคลิปไปลง
ครับ
TikTok ได้เลยนะฮะบางคนบอกว่าทำไมสื่อมวลชนต้องเซ็นเซอร์หน้าเต็มไปหมดเลยทีนี้สมมุติว่ามีบุคคลคนหนึ่งครับเขาไปปล้นทรัพย์แล้วเนี่ยผมเป็นเจ้าของร้านผมก็อัดคลิปจากกล้องวงจรปิดขึ้นมาเห็นหน้าคนร้ายแบบชัดเจนเอาไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
ครับ
ตัวผมเองนะฮะเป็นเจ้าของร้านทองบอกใครเห็นคนนี้บอกแจ้งข้อหามาไอ้แจ้งแจ้งแจ้งเบาะแสมาเลยเดี๋ยวให้รางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาทนู่นนี่หนึ่ง สอง สาม สี่แต่คือเห็นหน้าเขาชัดเจนเห็นรูปพรรณสันฐานชัดเจนและเห็นเลขทะเบียนรถของเขาชัดเจนเลยทีนี้ปรากฏว่าเขาโดนจับปุ๊บเขาแจ้งความครับเขาบอกว่าเอาเขาเนี่ยไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์พรบคอมพิวเตอร์เอ้าหาว่าแฉเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อ่า คือ คือ คือพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย <coughs> จะไม่ผิดหรอกเพราะรูปเขาจริงๆ
ครับ อ่า
ไม่ ไม่ได้เอารูปคนอื่นมาเอาข้อมูลเท็จมาลง
ครับ
ไม่เกี่ยว
อ่า
แต่สิ่งที่จะต้องรับผิดก็คือในเรื่องของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
อ๋อที่เราต้องโดนอย่างนี้เหรอครับ
อ่า ที่เขาพยายามเบลอหน้าทั้งหลายเนี่ยก็คือพวกพรบข้อมูล
เออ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 
เอ่อ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่แหละ
ข้อมูลส่วนบุคคล ครับ
แต่ทีนี้ว่าอย่าลืมว่า เอ่อ เอ่อ ความผิดตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เขายกเว้น
อืม อืม
การเปิดเผยที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม
อืมคุณผู้ชมแคปไปแคปไป ยกเว้นในที่นี้คือยกเว้นยังไงครับพี่ตั้น
<laughs> ยกเว้น <coughs> กรณีที่ เอ่อ มีผู้กระทำความผิดและจับตัวไม่ได้
อืม
และประกาศจับสมมุตินะครับประกาศจับเลย
อืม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 ครับ
นายกเนี่ยมีหมายจับนี้ขอให้ทุกคนบอกตัวมา
อ่า ครับ
อันนี้คือวิธีการอะไรครับ วิธีการประกาศจับ
ประกาศตามหาตัวอ่าประกาศจับอืม
อาหาตัวเพื่อดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมเป็นข้อยกเว้น
อื ม
คุณต้องหนีให้รอดนะครับ เพราะคุณเป็นคนทำผิด
<laughs> เออ
โอ้อย่างนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้เลย
นั่นน่ะสิครับเพราะว่าหลายคนกลัวเรื่องนี้มากพี่ตั้นครับจะมานั่งหัวหมอว่าฟ้องเจ้าของร้านหรือเจ้าของคลิป
ครับครับ ไม่เป็นไรเอาตัวมาก่อน เดี๋ยวฟ้องไอ้ข้อหามันโทษมันต่างกันเยอะไม่เป็นไรเอาตัวมาก่อน
เออ <laughs> เดี๋ยวศาลเขาไปตัดสินนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม
เออไอ้ไอ้ไอ้คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเอาไว้ทีหลังกันนะ
<laughs> เพราะ
เออ ไว้สู้กันทีหลัง
จริงๆจริงๆหนักไหมฮะจริงๆถ้าเกิดพูดกันตรงๆหนักไหมครับ
ก็ก็ไม่เท่าไหร่
อื
ไม่เท่าไหร่
ม สมมุติว่าแบบเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาเลือกเขาไปลง
เอ อ ก็ไม่เท่าไหร่อา อาจจะรอลงอาญาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่ะเอาไปลงนะคุณผู้ชม
ไม่เท่าไหร่แต่เอาตัวมาก่อนดีกว่า
ครับตามนั้น
เออ ถ้าไม่ ถ้าไม่ประกาศไม่ได้ตัวนะแต่ประกาศได้ตัว
ครับ <laughs> เออเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมครับเอาไปแคปลงได้ช่วงนี้พักสักครู่ครับไปที่กฎหมายแปลกรอบโลก
เออ ครับ
Law Around the World ครับพาคุณผู้ชมไปประเทศไหนรอติดตามกันในช่วงนี้ครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เข้าไปในร้านกาแฟบางแห่ง กฎหมายแปลกในบางเมือง เช่น คีรอฟ กำหนดห้ามเด็กและเยาวชนเข้าไปในร้านกาแฟ ที่ขายเครื่องดื่มชูกำลังหรือกาแฟที่มีคาเฟอีนค่อนข้างสูง มีจุดประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กบริโภคคาเฟอีนมากเกินไป ซึ่งอาจจะส่งผลต่อสุขภาพ และถ้าเจ้าของร้านฝ่าฝืนนั้นอาจจะถูกปรับ ไปประเทศนี้ก็ระวังกันด้วยนะคะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
เอาล่ะคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับเรื่องของการปล้นทรัพย์เอาจริงๆเราคุยกันหลายรอบหลายคราเหมือนกันคุณผู้ชมหลาย
ครับครับ
episode นะฮะคุณผู้ชมย้อนกลับไปได้แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า episode นี้ผมพยายามนะครับหาเรื่องราวข้อกฎหมายที่มันลึกจริงๆมาคุยกับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างรายการของเราในวันนี้เป็นการปล้นทรัพย์ที่เรียกได้ว่าชื่อตอนคือโจรผีหน้ากากนะฮะเรากลับไปคุยเรื่องโจรผีหน้ากากกันอีกนิดนึงดีกว่าคุณผู้ชมครับจริงๆก็ถือว่าพอหลังจากที่เขาแอบเข้าไปอยู่ในห้างสักพักหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเขาออกมาจากห้างนั้นไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่ประตูมันปิดหรืออาจจะแบบว่าช่องทางมันแคบอะไรอย่างเงี้ยมีคำถามหนึ่งครับพี่ตั้นเขาไม่ได้ทรัพย์สินมาเลยเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเก็บเข้าเซฟไปที่ไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
ทีนี้ปุ๊บพอไม่ได้อะไรมาเลยอย่างเงี้ยมันจะมีการที่แบบจะยอมความกันได้บ้างไหมฮะในเรื่องนี้
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั้งข้อหาลักทรัพย์อะครับ
อืม
ถ้าความผิดลักทรัพย์เนี่ยยอมความไม่ได้
ครับ
แต่ข้อทำความผิดบุกรุกนะครับ ถ้าเป็นบุกรุกแบบไม่ใช่เหตุฉกรรจ์นะครับ
อืม อา
ก็สามารถยอมความได้แต่ถ้าบุกรุกเหตุฉกรรจ์คือในเวลากลางคืนหรือร่วมกันทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปหรือใช้อาวุธด้วยเนี่ย
อืม อาอย่างที่เขาพกอาวุธมา
ก็ยอมความไม่ได้
อ๋อต่อให้ต่อให้เจ้าของร้านบอกไม่เป็นไรให้อภัยเพราะยี่สิบเอ็ดปีเขาบอกเขาจะหาเงินไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่มันคืออาญาแผ่นดินอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ยอมความไม่ได้ ก็ มันมันก็ถ้าผู้เสียหายไม่ติดใจจริงไปแถลงต่อศาลถ้าเกิดมีการฟ้องนะศาลท่านก็อาจจะปราณีรอลงอาญาได้เพราะโทษ
อืม อืม
คดีนี้มันก็ไม่ได้เกิดเหตุอะไรมากและคนร้ายเองเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าเขาก็เหมือนยอมยอมรับสภาพอ่ะถ้าเป็นเราเนี่ยผมว่าไม่ยอมให้โดนขังยันเช้านะ
อืม ครับ ใช่เราก็อาจจะขุดหาแบบเปิดประตูอืมใช่ครับ
จริงป่ะ เอาคูณหาทรัพย์สินนั้นจะเสียหายมากกว่านั้น ครับ
อืมก็เนี่ยแหละว่ากันไปตามจริงนะคุณผู้ชมสมมุติว่าอ่าบางคนเจ้าของร้านน่ะน่ารักใจจิตใจดีอย่างเงี้ยก็อาจจะให้อภัยซึ่งจริงๆก็อย่างที่พี่ตั้นบอกครับมันก็ยอมความกันได้แต่ในเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับอาญาแผ่นดินที่ยอมความไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับ ก็ก็ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็ยอมความไม่ได้เป็นอาญาแผ่นดินครับ
อืมก็อาจจะต้องไปรับโทษข้อนั้นกันไปแต่ส่วนอื่นถ้าเกิดจะให้อภัยก็ให้อภัยกันไป
ใช่ครับใช่ครับบุกรุก ใช่ครับทำให้เสียทรัพย์เงี้ยไม่เป็นปัญหาไม่ร้องทุกข์ก็ไม่มีอำนาจสอบสวน
ครับ
ครับ
ทีนี้พี่ตั้นครับเราไปพูดถึงเรื่องของการอันนี้ดีกว่าพนักงานร้านเนี่ยพอเจอเขาตอนเช้าเขาก็กักปิดประตูขังเอาไว้อย่างเงี้ยฮะทีนี้กลับกันครับสมมุติว่าเขาไปเจอพนักงานร้านแทนเขากำลังจะเข้าไปปล้นแล้วเขาก็จับพนักงานร้านเนี่ยเก็บไว้ในห้องล็อกเกอร์หรืออะไรก็แล้วแต่พนักงานร้านมีสิทธิ์แจ้งกักขังหน่วงเหนี่ยว
ครับ อ๋อได้แน่นอนครับเพราะว่าอันนี้เกิดจากการกระทำความผิดอาญาโดยตรงก็คือหน่วงเหนี่ยวกักขังนะครับ
อืม อืม
เอ่อพนักงานร้านก็สามารถร้องทุกข์ดำเนินคดีกับชายคนนี้ได้ด้วย
อืมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าชายคนนี้โดนกักขังตอนเช้าเพราะว่าเขาแจ้งตำรวจชายคนนี้แจ้งไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้เขาไม่ได้มีเจตนาเพื่อจะหน่วงเหนี่ยวกักขัง
อ
เขามีเจตืนาเพื่อจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมาย
ม ครับ อืม
แล้วมันเป็นความผิดที่ เอ่อ ประชาชนสามารถจับกุมได้ด้วย
อืม
นะครับ
แนวทางเรื่องของหน่วงเหนี่ยวกักขังนี่โทษมันหนักไหมครับพี่ตั้นครับจริง
น่วงเหนี่ยวกักขังจริงๆโทษถ้าเป็นความผิดธรรมดานะ
ๆอืม
ไม่เกินสองปี
อืม
นะครับถ้าเหตุฉกรรจ์ก็โทษขึ้นมาเยอะขึ้นมาหน่อยเหตุฉกรรจ์ก็ที่ที่เรียนไปเมื่อกี้ว่าในเวลากลางคืน
ครับ อืม
หรือร่วมกันตั้งแต่สองคนหรือไปหรือมีอาวุธ
ครับ
อะไรนะเขาเรียกเหตุฉกรรจ์
อื
ก็โทษจะมากขึ้นครับ
ม ครับ ทีนี้ปุ๊บมันมีเรื่องของ อ่า แอปพลิเคชัน หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เกิดขึ้นมาพี่ตั้นครับ อันนี้ผมถามเป็นคำถามส่วนตัวผมเองด้วย เห็นในหนังบ่อยมากที่แบบว่ามี
ครับ
hack กล้อง หรือว่ามีทำอะไรนู่นนี่นั่นในการวางแผนปล้นอะไรอย่างเงี้ยครับ สมมุติว่าห้างสรรพสินค้าครับ เขาก็แบบว่า อ่า มีคนเนี่ยอาจจะแอบเอาข้อมูลส่วนบุคคล หรือข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย เอาไปขายในตลาดมืด
ครับ
อย่างเช่น เรื่องของวิธีการหลบหนี หรือวิธีการเข้าไปในห้างเวลากลางคืนประตูตรงนี้เปิดอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
คนที่เอาเรื่องราวอย่างงี้ไปเปิดเผยนี่คือจะโดนข้อหาความผิดอะไรบ้างไหมครับ?
อ่าก็ถ้าไปเปิดเผยแล้วทำให้คน
เข้าไปปล้น
คนนั้นกระทำความผิด
อืม อืม
อาจจะรับผิดเป็นผู้สนับสนุน
อ๋อ เออ ใช
ใช่ไหมเป็นผู้สนับสนุนให้ให้โจรคนนั้นเนี่ยกระทำความผิดไงเพราะถ้าคุณไม่สนับสนุนเขาก็ทำความผิดไม่ได้นะ
่ อา ๆ ๆ ๆ ครับ อืม อื
อะไรเนี่ยจะรับผิดตรงนี้ครับ
อ ๆ ๆ ๆ ครับ เอาจริง ๆ คุณผู้ชมมันมีจริง ๆ นะที่แบบว่า อย่างเช่น พวกที่นัดไปทำอะไรไม่ดี ๆกันในในห้าง
ครับครับ
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่ามาได้นะห้างที่นี้
ครับ
จุด ๆ ๆ พิกัดตรงนี้ ช่วงเวลา สี่ ทุ่ม ประตูตรงนี้ ประตูไม่ปิดนะ ไม่ได้ล็อก
อ่านั่นแหละนั่นจะโดนโดยโดยใช้เหตุ
อะไรอย่างเงี้ย อื
ใช่ครับ
ม ก็เป็นปัญหานั้นไปเออ
ใช่ครับครับ
คุณผู้ชมระวังนะ ใครที่แบบว่าไปโพสต์แบบอะไรประมาณเนี้ย
แล้วแล้วกฎหมายไม่ได้บอกด้วยนะว่าเฮ้ยคุณจะให้ข้อมูลต้องระบุชื่อ
อืม
ใครก็ได้ที่เอาข้อมูลสิ่งที่คุณเอามาเปิดเผยและเป็นความสะดวกกับการกระทำผิดของเขาอ่ะคุณต้องรับผิด
ครับ อืม อ
การสนับสืนุนบางทีเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องสนับสนุนนายกเท่านั้นนะให้กระทำผิดถึงเราถึงจะผิดไม่จำเป็น
ม อือๆ ๆ ๆ ๆๆ ครับ
ใครก็ได้ครับเอา
ที่เห็นข้อมูลของเรา
อ่าใช่ครับ
อืมถ้า
และเขาไปกระทำความผิดจริง
ครับแสดงว่าในการเชย อ่า เชื้อเชิญ หรือว่าชักชวนเนี่ยให้ไปทำแบบสมมุติว่า อะ เรื่องเซ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คนที่เป็นคนโพสต์ก็คือมีความผิด สมมุติว่ามีย สมมุติว่ารปภ. จับได้แจ้งตำรวจ ตำรวจไปจับ อะ สมมุตินาย ข กับนาย ค
ครับ
กำลังประเวณี ร่วมกันอยู่
ครับครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่นาย ก เป็นคนโพสต์เชิญชวน อะไรอย่างเงี้ยนายกก็
ถูกต้องครับก็มีความผิดด้วยครับ
อืม เออ ผมชอบกฎหมายไทย
ทั้งที่ในในกอไม่รู้จักไอ้สองคนนั้นเลยนะไม่รู้จักเลย
ไม่เออไม่รู้จักเออ ครับ
ก็ผิดด้วยครับ
อืม เห็นหรือยังคุณผู้ชมกฎหมายไทยมันดีนะ
ใช่ ครับครับ
<laughs> เออ เขาก็มีความผิด
เขาปิดช่องว่างหมดแหละครับจริงๆแทบจะไม่มีช่องว่างให้รอดนะครับ
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายต้องเด็ดขาดเท่านั้นเอง
อื ม นี่แหละคุณผู้ชม อะ ประมาณนั้นนะครับ เรื่องราวของการโพสต์เชิญชวนนะครับ ในพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็รวมไปถึงอย่างที่เรียนพี่ตั้นกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้ไปเรื่องของการแอบสมคบคิดกันปล้นทรัพย์กันดีกว่านะครับ เรื่องของประมาณว่าพนักงานร้านครับ ก็อาจจะแบบว่า
ครับ
เอ๊ะ ใช้วิธีการคือไป อ่า ข่มขู่พนักงานอีกคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะแบบว่า ให้ร่วมขบวนการด้วย ซึ่งอีกคนนึงเนี่ยบอกว่าไม่ไม่ได้อยากจะทำเลย แต่แบบอีกคนนึงต้องการที่จะปล้นเนี่ยเจ้านายเต็มที่เลยอาจจะแบบร้านทองก็ได้นะฮะ ก็ประมาณว่าห้ามบอกเจ้านายนะ หรืออาจจะแบบว่าพยายามปิดปากเขาด้วยอาจจะเป็นสินบนหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ ทีนี้พอโดนจับได้ขึ้นมาครับไอ้คนที่เป็นพนักงานร้านเนี่ยอีกคนหนึ่งที่เขาแบบไม่ได้อยากจะแบบเจตนาร่วมด้วยตั้งแต่แรกเนี่ยแต่เขารู้เรื่องมาโดยตลอดนะฮะแต่ก็ไม่ได้แจ้งความแล้วก็ไม่ได้บอกเจ้านาย
อืม ครับๆอืม
จริงๆเขาต้องมีความผิดร่วมอะไรบ้างไหมครับ
ต้องพิจารณาว่า ใช้ภาษาวัยรุ่นว่าทำถึงไหม
อ๋อ ลำถึง
อา ทำถึงไหม
<chuckles> ยังไงครับพี่
หมายถึงว่าพนักงานคนที่รู้เนี่ย
อืม
มันมีเหตุที่คุณไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยเหรอ
อืมอืม
ถ้าเกิด เฮ้ย ถูกบังคับ หรือถูกไอ้คนจับ ลูกจับ
ครับ
อ่า ภรรยาเป็น
อาๆๆถ้าอย่างงั้นอะ
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทำถึง อย่างงี้อย่างงี้ตัวเองจำเป็นต้องทำ
อาทำถึงเออ <chuckles> อ๋อ
นึกออกเปล่า
นึกออกครับ
แต่ถ้า เฮ้ย คุณรู้นิด ๆ หน่อย ๆ แล้วคุณก็ปกปิด แล้วคุณก็ไปช่วยเขาด้วย
ปล่อยผ่านอืม
และอ้างว่าเขามาบังคับขู่เข็ญ
อืม
อย่างเงี้ยทำไม่ถึง คุณอ้างไม่ได้
อืม <chuckles> อ๋อเป็นแบบนั้น
<laughs> ครับ
เออเออๆใช่พี่ตันเพราะว่าจริงๆแค่มาบอกพี่ตั้นเนี่ยเห็นทองอยู่ตรงนี้เดี๋ยวหยิบไปสักนิดหนึ่งอะสมมุติว่ากำลังเผาทองอยู่หยิบไปที่นี่เจ้านายไม่รู้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม แล้วแล้วหลังจากทำ
เออ
คือเกิดเหตุไปนั่งกินข้าวกันด้วย อย่างเงี้ย
ใช่อะไรประมาณนั้น
โอ้โฮ แล้วว่า แล้วได้ตังค์มาด้วย
เออแต่คนนี้บอกว่าไม่ๆๆๆอย่าทำเลย <chuckles>
อา โอ้แล้วแล้วแล้วเวลาโดนจับปั๊บ โอ้โฮ แบบถูกบังคับ
เออ
ไม่ได้เลย ถ้าไม่ทำเขาฆ่าหนูแน่นอน
ครับ อืม
อา อย่างเงี้ยเขาเรียกทำไม่ถึงก็ต้องโดนไป
อืม อ๋อ
ครับ
ถ้าโดนนี่คือโดนอะไรโดนข้อหา
ก็โดนข้อหาอาจจะร่วมกัน หรือเป็นผู้สนับสนุนก็ได้
อืมก็ได้ทั้งสองอย่างเออแต่ผมอยากให้โดนแบบว่าร่วมกันไปเลยนะ <chuckles>
ใช่ครับ ต้องดูพฤติการณ์ครับว่าเขา เขามี มีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน อันเนี้ยมันบอกไม่ได้จริงนะคำว่า
อืม เออใช่
ร่วมกับเป็นผู้สนับสนุนเนี่ย
ครับ
ต้องเคส
อืม
by เคสจริง
ครับ
ฎีกาอย่างเดียวเลยอะพวกเนี้ยนะครับ
อืม
เวลา
เพราะว่าบางคนมันแค่คำพูดบางทีมันบิดเบี้ยวกันได้คุณผู้ชมครับอาจจะบอกว่าเออๆๆๆทำไปเลยทำไปเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะกลายเป็นแบบผู้ร่วมได้เหมือนกันเออ
ขึ้นศาล ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับคือถ้าให้ข้อมูลเป็นผู้ช่วยเหลือ อะไรเงี้ย แล้วตัวเองไปเลยนะ
ครับ
ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สนับสนุน
อืม
นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวเองอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวการร่วมเลย
อืม ครับ
ครับ
อะทีนี้มาหน้ากากผีครับคุณผู้ชมช่วงท้ายรายการนะฮะกรณีที่ปล้นเข้าไปในห้างสรรพสินค้าแล้วแต่ว่าอย่างที่ข่าวออกไปเลยครับคือไม่ได้ทรัพย์สินด้วยแต่สมมุติเป็นกรณีอื่นครับที่แบบว่าเอาทรัพย์สินออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับข้อหานี้จะกลายเป็นแบบไหนบ้างครับพี่ตั้นครับ
ครับ อ่า ความผิดแรกเลยเนี่ย เขาก็มีความผิดฐานลักทรัพย์ปกตินี่แหละแต่พฤติการณ์การกระทำของเขาเองเนี่ย
อืม ครับ
การที่ เอ่อ เอาใส่หน้ากากเนี่ยถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกว่า
อืม
เขาเรียก มอมหน้าตัวเอง
อา
มอมหน้าตัวเองเพื่อไม่ให้รู้ว่าตัวเองเป็นใคร
ครับ
อันเนี้ยกฎหมายก็เลยกำหนดโทษหนักขึ้น
อืม
นะครับคือตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อย สามสิบห้า วงเล็บห้า
อืม
นะครับ ก็คือ ลักทรัพย์โดย เอ่อ มอมหน้าตัวเอง
อื
ความหมายเดียวกัน มอมหน้าหรือใส่หน้ากาก
ม
หรือจะเอาถ่านมาทาหรืออะไรเงี้ยปกปิดใบหน้า
ปิดหน้าอะไร อะไรก็แล้วแต่อืม ครับ
ก็โดนอันนี้อนุมาตราห้าเหมือนกันหมดครับโทษก็
อืม
จากสามปีจะกลายเป็น หนึ่งถึงห้า ปีเลย
อืม ก็อาจจะหนักกว่า
ใช่ครับ และถ้าเกิดว่าอีกอนุมาตราหนึ่งแถมเข้าไปก็จะกลายเป็น
ครับ
หนึ่งถึงเจ็ด ปีเข้าไป
อืม
หนักเข้าไปอีกเหตุฉกรรจ์
เพราะว่าอาจจะแบบว่าช่วยหลบเลี่ยงในการจับกุมของเจ้าพนักงาน อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะครับเออ
ครับครับใช่ครับ
เพราะถ้าเกิดสมมุติเราไปหน้าเป เปลือย ๆ เนี่ย พนักงานก็จับเราได้อยู่แล้ว <chuckles>
กล้องมัน คือทำไมต้องตอนนี้ เพราะเขารู้อยู่แล้วในห้างยังไงก็มีกล้อง
ใช่ครับ <chuckles> ก็ปลอมเป็นหน้ากากผีไปแต่จับได้ก็คือโดนหนักกว่าเดิม
อ่านะครับ <chuckles>
เออก็ตามนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
แค่ทาขีด ๆ ๆ หน้าเพื่อพยายามปกปิด
ครับ
คุณก็โดนข้อหาเพิ่มแล้ว หนึ่งถึงห้า ปี จากตอนแรกเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นหน้าตัวเองอาจจะโดนแค่แบบ สามปี
สามปีอ่าครับ
อะไรอย่างเงี้ย นี่เผลอ ๆ อาจจะโดน สี่ถึงห้า ปีกันไปเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาได้ทองออกไปนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
อะ ท้ายที่สุดครับพี่ตั้น มันมีเรื่องของเหตุ อ่า พูดถึงการเข้าไปบุกปล้นแบบนี้แหละครับ แล้วก็อย่างที่บอกบางทีมันมีการต่อสู้ขัดขืนกันเกิดขึ้น แล้วทีนี้ปุ๊บมันก็คือการพลั้งพลาดครับ ทำให้ ให้ ให้ รปภ. หรือบุคคลอื่นเนี่ยเขาเสียชีวิต อะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่เราเองเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เจตนา อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือในเรื่องการพลั้งพลาดโดยที่ตัวเองเจตนากระทำความผิดแต่ต้นนะความผิดอื่นนะที่จะทำกันต้นเนี่ย
อืม อืม
คุณจะมาอ้างว่าพลั้งพลาดและทำให้คนนี้ตายเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
อืม
เพราะคุณเป็นคนก่อเหตุทีแรกเองไง คุณบุกเข้ามาจะปล้นเขา
ครับ อาตั้งใจจะปล้นอืม
อ๋อ แล้วก็มาอ้างว่า อ๋อ ยาม ถ้าเขาไม่วิ่งมาผมก็ไม่ยิง
อือ ๆ ๆ
เขาวิ่งมาผมเลยต้องยิงไง
อืม
ถ้าไม่ยิงผมจะโดนจับ
<chuckles>
และอ้างว่าพลั้งพลาดอย่างนี้ไม่ได้
เออ อ๋อไม่น่า <chuckles> หรือผมตั้งใจจะแบบว่ายิงที่ขาเขา
ไม่ได้ เต็มเครื่องอย่างนี้โดนเต็มเครื่องครับ
อา
<chuckles> อ้างไม่ได้
อันนี้ทำถึง <chuckles> เพราะว่าทำถึงตั้งแต่แรกแล้ว
ทำถึงครับ ใช่ใช่ใช่
อืม ก็แสดงว่าอ้างไม่ได้ หรือทำให้บาดเจ็บ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีการขัดขืนกันเกิดขึ้นแบบ
เหมือนกัน เพราะมูลเหตุเกิดขึ้นจากคุณก่อน
อืม
คุณมาก่อเรื่องก่อน สิ่งที่เขาทำไปเขาก็ต้องปังป้องกันทรัพย์
อืม
ป้องกันทรัพย์สินตัวเอง
อืม
ต้องการที่จะจับตัวคุณอันนี้ครับเขาปฏิบัติตามสิ่งที่กฎหมายให้อำนาจทำได้
ครับ
แต่คุณยังไม่มีอำนาจที่เข้าไปทำแบบนั้น
อื ม ครับ
ตั้งแต่แรก
<chuckles> เพราะฉะนั้นก็ผิดเต็มประตูต่อให้จะเขาแค่บาดเจ็บ
<chuckles>
หรือว่าจะอะไรใด ๆ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมครับ อะ มีอีกหนึ่งประเด็นครับ ท้ายที่สุดแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกว่าในการจับกุมเนี่ยคุณผู้ชมครับ สมมุติว่าในกรณีนี้เนี่ย พอ พอปล้นในห้างด้วยความที่กล้องวงจรปิดมันเยอะครับพี่ตั้น
ครับ
ก็คือจับกุมสำเร็จ แต่สมมุติว่าจับกุมไม่สำเร็จครับ แล้วเขาหนี หนีคดีเนี่ยไปเรื่อย ๆ เอาสักปีถึง สอง ปี สาม ปี อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าทองคำที่เขาได้ไปเนี่ยพี่ตั้นครับ เขาก็พยายามเอาไปขายต่อก็ไม่มีใครรับซื้อ
ครับ
เลยเพราะด้วยความที่อาจจะไม่มีใบประกอบหรืออะไรใด
ครับ
ๆ ก็แล้วแต่จนมีคนรับซื้อทองคำเข้าไปแล้วเขารู้ว่าเป็น
ครับ
เป็นการรับของโจร อะไรอย่างเงี้ยครับ ร้านทองที่รับของเขาไปเนี่ยจากของที่เป็นสิ่งของจากการปล้นมาเนี่ย ร้านนั้นเนี่ยก็คือมีความผิดด้วย ถ้าเกิดสมมุติเขาไม่รู้อะครับ
ถ้าเขาไม่รู้เนี่ย
อืม
เขามีอาชีพซื้อขายทอง
อืม
เขาเรียกว่าเป็นผู้ประกอบอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
เขาก็สามารถรับซื้อได้
อืม อืม
เขาเขาซื้อได้ไง เพราะเขาจะรู้ได้ไงว่าทอง
อือ ๆ ๆ ทองขโมยมา
อันนี้เกิดจากการลักทรัพย์มาใช่ไหม
ครับอืม
นั้นเขาก็ซื้อได้เขาจะไม่มีความผิดตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นที่ไม่มีอาชีพในการซื้อขายทองเนี่ย
อืมๆๆครับ
แล้วมารับซื้อและซื้อแบบผิดราคา
อืมรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกอืม
อย่างเงี้ย อ่า รู้อย่างเงี้ยแสดงว่าเขามีพฤติการรู้อยู่แล้วว่า ทองที่คนเอามาขายเนี่ยมันน่าจะได้มาโดยไม่ได้สุจริต
อืม
และคุณซื้อไว้คุณก็น่าจะมีความผิดฐานรับของโจรอยู่แล้วและผิดราคา แต่ถ้าร้านทองซื้อไว้
อืม อา ถ้าเป็นร้านทองอะครับ
แบบผิดราคา
อืม อ
ก็น่าเชื่อว่าน่าจะรู้ว่าไอ้การที่ซื้อผิดราคาเนี่ยมันเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่จะทำให้
ื ม
เอ่อพิสูจน์ว่ากรรมการกระทำของคุณเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่า
ครับ
ทองอันนี้น่าจะมาได้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม คือผมเองอะ ด้วยความที่ไม่มีตังค์ซื้อทองอะนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเวลาไปขายทองเนี่ย
ครับครับ
เขาจะต้องดูอะไรของเรา บ้าง ทีนี้ปุ๊บ นั่นแหละ พอขโมยปล้นมา อย่างเงี้ย เออ ร้านทองเขาดูอะไร หมายถึงว่า หรือว่าเขาก็รับมาเลย เพราะว่า อะ ก็เป็นทองคำอะแม่ให้มานานแล้ว
คือถ้า ถ้าทองแบบธรรมดาเช่นบาทสลึงสองบาทสามบาทเนี่ย
ครับ
ผมว่าซื้อขายปกติ
อืม
อย่างเงี้ยร้านทองเขาและราคาปกตินะอย่างเงี้ย
ครับ
จบมันคือว่า
งั้นแสดงว่าร้านทอง สมมุติมีร้านทองรับจากของคนนี้ไป สมมุติเขาปล้นสำเร็จ อะไรเงี้ย ร้านทองไม่รู้ก็ ก็ ก็ไม่มี
ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืม แต่สมมุติว่า
นอกจากร้านทองรู้
ก็คือโดนไป <chuckles> เออ
เห็นภาพแล้วอะไรเงี้ย ว่าเป็นโจรเขาออกหมายจับแล้วแล้วไปรับซื้ออย่างเงี้ย
ครับ อืม
แสดงว่ามีเจตนารับของโจร
แล้วเจ้าของร้านทองร้านเดิมเองเนี่ย สามารถไปฟ้องร้องแบบเอาคืนได้ไหมครับว่า เนี่ยมันเป็นสิน ทรัพย์สินที่แบบเขาปล้นของเราไปนะ อะไรอย่างเงี้ย
ก็มันอยู่ที่ว่าการรับซื้อชอบไม่ชอบก่อนไง ถ้ารับซื้อชอบเนี่ยคนก็ไปขอคืนไม่ได้
อือ ๆๆ อ๋อ จบ
นอกจากเอาไปไถ่คืนอะไรเงี้ยเอาเงินตัวเองไปจ่ายก่อน
อื
เพราะคนที่ต้องมาชดใช้คืนก็คือโจรนะ
ม อืม ๆให้กับร้านทองนั้นอ่า
ตัวคนเอ่อคนที่กระทำผิดใช่ครับ
ก็ไปชดใช้กันไป ก็หาทรัพย์สินอื่น เพราะตัวเองขายไปแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
หรือเงินที่ตัวเองไปขายมานั่นแหละเอาไปคืนเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตามนั้นคุณผู้ชมเข้าใจตรงกันนะฮะ วันนี้สำหรับเรื่องของการปล้นทองต่างๆ และนี่คือโจรผีหน้ากากครับ ตอนกฎหมายน่ารู้ ประจำวันที่ สามสิบ มีนาคมครับ คุณผู้ชมสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันต่อนะฮะ เสาร์และอาทิตย์ สอง วันนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ และที่สำคัญฝากกดติดตามด้วยครับ ทุกแพลตฟอร์มของรายการกฎหมายน่ารู้ ขอบคุณพี่ตั้นครับ พันตำรวจเอกดอกเตอร์ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมที่มาให้ความรู้ในวันนี้ครับ สวัสดีครับ